ครับฝึกหลักไก่เล็กครับ <laughs> ฝึกหลักครับฝึกคอนครับ ฝึกคอนไก่เล็ก ไก่พวกนี้ไม่ต้องฝึกก็ได้ครับคอนมันเชื่องแล้วครับ นี่ ตัวนี้ตัวความหวังนะครับนี่ดูหูครับ หูนะครับนี่ให้ดูหูครับนี่ ไก่3 เดือน 3 เดือนใช่ไหมครับเจ้าของ
หัวแล้วเกือบ4 เดือนแล้ว
เกือบ4 เดือนแล้วครับตัวนี้3 เดือนกว่าครับ ดูหูนะครับนี่หูมาแล้วนะครับนี่ไก่ ขนระบัดยังไม่หมดนะครับขนระบัด
ไก่แก่ เขาจะได้ขายอยู่เรื่อง
นี่คู่กันครับ ตัวนี้เป็นคู่นะครับ คู่เขาเลยแล้วครับตัวนี้ เชื่องน่ารัก
ครับครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับนี่ ตัวนี้เริ่มแต่งตัวแล้ว ตัวนี้แต่งตัวกว่าตัวอื่นนะครับดูหาง มาเลยนะครับ แต่หูจะออกด่างครับ จะมาแน่นอน
เอามาตั้ง4 เซน เชือกผูกขา
ทำแล้วปลูกแล้ว
เรียบร้อยแล้วเหลือแต่
ใส่รัก อันนี้กูลองทำดูกูลองเคลือบแข็งเซ็ตกูก็มาพ่น แลกเกอร์3 รอบ4 รอบแล้วนะ
รู้
แต่ถ้าได้ไม้ดีๆมันจะสวยกว่านี้อีกใช่ไหมล่ะไม้แดงๆอ่ะ ครับนี่พ่อนะครับ
นี่เป็นรุ่นไหน โล ไม่
ตัวนี้คือพ่อของ2 ตัวนี้ครับ นี่ฮะ นี่3นี้พี่น้องกันนะครับ นี่ <laughs> ไม่อยู่ ฮะไม่อยู่ครับ ไอตัวนี้นอนเฉยแล้วครับ ลงละ นี่ก็อีกตัวครับตัวความหวังครับ ตัวนี้ไปไม่ต้องฝึกคอนเลยว่ะตัวนี้
ความหวังทุกตัว
นี่ตัวนี้ไม่ต้องฝึกคอนเลยนิ่งๆเลยนี่
ไอ้นั่นแหละนิ่งอยู่ครับ
ตัวนี้ไม่ต้องฝึกเลยครับ ไม่มีเชือกล่ามนะครับ นี่ดู ครับ ดูให้เห็นกันไปเลย ไม่มีเมคครับ คอกนี้ไม่มีเมค อย่าเรียกเป็นฟาร์มดีกว่าครับเรียกเป็นคอกดีกว่า สวยไหมครับ สวยบอกว่าสวยนะครับ โอเคครับ
อันนี้ไม่เจียให้แหลม